สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็วันนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะนี่ก็อยู่ที่เมืองเชียงตุงแล้วนะคะนี่กลับมาส่งคุณยายหลังจากที่พาคุณยายไปเที่ยวเนาะเมื่อวานนะคะนี่ก็ได้มีโอกาสดูรายการโหนกระแส ที่ผู้หญิงถูกหลอกไปขายที่เขตปกครองพิเศษนะคะแล้วก็ล่อด้วยการขายทัวร์เชียงตุงอย่างเงี้ยค่ะนี้ไปดูไปฟังแล้วก็รู้สึก ใจคอไม่ดีเนาะรู้สึกสงสารแบบรู้สึกจิตตกไปเลยเอ่อก็ก็จินตนาการว่าถ้าเกิดสมมติเราอะไปอยู่ตรงนั้นเราจะยังไงอย่างเงี้ยก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะคะ คือตอนเนี้ยการหลอกลวงมันมีมาทุกรูปแบบนะคะแล้วก็จีนเทาก็เข้ามาเยอะมากในเขตไม่ว่าจะเป็นเชียงตุงท่าขี้เหล็กหรือรอบๆเนี้ยเนาะจีนเทาเข้ามาเยอะมาก ส่วนตัวนี้เองนะคะเมื่อสองเดือนที่แล้ว นี้ก็เจอลักษณะนี้แต่ว่าของนี้จะเจอลักษณะไหนก็คือ นี่ไม่รู้จักนะเขาแอด Facebook นี้มาแล้วเขาบอกว่าเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนแนะนำมา นี่ก็ถามว่าเพื่อนคนไหนเขาก็ไปแคปรูปหน้าจอเพื่อนสมัยเรียนคนหนึ่งมาบอกว่าพี่คนนี้แนะนำมาคือเขาอะอยากจะไปหาแฟนเขาที่กัมพูชา แต่ว่าเขาไม่เคยขึ้นเครื่องบินไม่เคยออกนอกประเทศเขาก็เลยอยากจะมีไกด์คนหนึ่งแบบให้ พาเขาขึ้นเครื่องบินแล้วออกนอกประเทศไปกัมพูชา นี่ก็ดูรูปเพื่อนคนนั้นแล้วก็อ๋อเพื่อนสมัยเรียนแล้วก็โอเคก็เลยคุยเรื่องค่าไกด์ค่าอะไรตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่าเครื่องบินค่าใช้จ่ายอะไรเขาก็จะออกให้เรียบร้อยนะคะทีนี้เขาก็หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็กลับมาเขาบอกว่าตกลงวันได้เรียบร้อยแล้ว ขอพาสปอร์ตหน่อยเขาจะซื้อตั๋วเครื่องบินนี่ก็ถ่ายรูปพาสปอร์ตของนี้แล้วก็ส่งไปให้เขาเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบินไปกัมพูชาตอนนั้นยังไม่เอะใจอะไรนะคะสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าพี่ การที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะต้อง ถ่ายรูปบัตรประชาชนของจริงหน้าหลังแล้วก็มีรูปถ่ายของพี่สองรูปมาด้วยแล้วก็เอ๊ะ คือมันแบบเอ๊ะปกติที่เราซื้อตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศอะเราใช้พาสปอร์ตอย่างเดียวไม่ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนแล้วก็รูปถ่ายนี่ก็เลยแคปหน้าจอเฟซของเขาเนี่ยไปถามเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันที่ไม่คุยกันมานานมากแล้วนะคะเพื่อนก็เลยบอกว่าอ๋อคนนี้รู้จักเดี๋ยวไปถามเขาก่อนแล้วเพื่อนก็ไปถามเขาสักพักหนึ่งเขาก็ติดต่อมาแล้วโทรมาเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ Facebook ของเขานะคะเหมือนกับว่ามีคนอะเอารูปของเขาไปเปิดเฟซใหม่แล้วก็ไปหลอกลวงไปยืมตังไปหลอกคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะทีนี้นี่ก็เลย กลับไปนะคะไปคุยกับคนนั้นนี่ก็เลยบอกว่าอันนี้นะบัตรประชาชนหมายเลขนี่นี่นี่นี้เป็นของฉันนี่ก็เหมือนแกล้งนะคะส่งไป เขาก็บอกว่าไม่ได้ ถ้าจะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะต้องใช้บัตรประชาชนของจริงหน้าหลังนะคะถ่ายรูปไปแล้วก็รูปถ่ายอีกสองรูปนี่ก็เลยบอกว่าขอโทษนะ ปกติที่ฉันซื้อตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศเนี่ยไม่เคยใช้บัตรประชาชนเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเอาพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนของเธอมาเดี๋ยวฉันจะซื้อให้เพราะที่บริษัททัวร์ของฉันเนี่ยได้ราคาพิเศษถูกกว่าอีกนะคะเขาก็เงียบหายไปเลยแล้วเขาก็บล็อกนี้ไปค่ะก็เมื่อวานนะคะได้ดูโหนกระแสแล้วเราก็แบบ คิดถึงเรื่องนั้นเนาะว่าเออถ้าเกิดสมมตินะคะนี่ตกลงแล้วแบบนี่ไปเจอเขาที่สนามบินแล้วแบบเออรับค่าจ้างค่าไกด์ส่งเขาไปที่กัมพูชาออกนอกประเทศไปแล้วถ้าไปถึงที่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้จักใครเนาะถ้าเกิดแบบ มีคนแบบมาจับเราไปหรือไปขายต่อหรืออะไรเงี้ยเราจะเป็นยังไงเงี้ยเนาะก็ใจเขาใจเรานะคะเมื่อวานก็คิดทั้งคืนแบบจิตตกมากเลยดาวมากเลยค่ะก็ณตอนนี้นะคะคนหลอกลวงเยอะมากแล้วก็มีหลายรูปแบบมากสมัยก่อนตอนที่กลับมาอยู่เชียงตุงใหม่ๆช่วงโควิดอะนะคะก็ได้ยินแบบเหมือนเอองานออนไลน์งาน call center ที่แบบไปหลอกขาย iPhone หลอกขายน้ำมันพืชหลอกขายนู่นนี่นั่นแล้วพอคนอื่นโอนเงินมาแล้วก็เหมือนหักซิมการ์ดทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ได้ยินแต่แบบนี้ไม่มี ในวงการทัวร์ท่องเที่ยวหรืออะไรแต่ณตอนเนี้ยมันเข้ามาถึงในวงการทัวร์ท่องเที่ยวแล้วนะคะแล้วก็แบบมาขายทัวร์แล้วก็หลอกไปขายต่อเงี้ยเนาะมันก็คือการค้ามนุษย์นั่นแหละนะคะก็ถ้าท่านไหนจะไปท่องเที่ยวจะไปอะไรยังไงก็ อยากจะให้ศึกษาบริษัททัวร์นั้นๆดีๆนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะแล้วก็นี่มีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่นี้ เคยดูไปแล้วเมื่อเดือนก่อนๆประมาณเดือนกว่าๆเป็นของช่องไทย พี บี เอส นะคะเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์นี่แหละนะคะที่โดนหลอก เอ่อไป ทำงานที่เขตปกครองพิเศษนะคะแล้วก็เหมือนต้องหนีมาถึงเมืองเมืองแพรกแล้วก็โดนตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกัน หลังจากที่เราดูแล้วนะคะสั้นๆเนาะก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราไม่ให้เชื่อใจใครง่ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของคนรู้จักหรือแพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่เขาโฆษณามาอย่างเงี้ยเนาะก็มีหลายท่านมากนะคะที่มาคอมเมนต์แล้วก็ ส่งข้อความมาด่านี้ <laughs> แบบว่าเออเชียงตุงบ้านป่าเมืองเถื่อนเอาคนไปค้ามนุษย์หลอกลวงคนไทยนู่นนี่นั่นเออปลาปลาปลาอย่างเงี้ยค่ะใส่ซื่อแอปแป้วจริงๆข้างในไม่ดีอะไร คือเยอะมากเนาะแต่นี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าตอนที่เขาดูข่าวนี้แล้วเขาก็คงจิตตกแล้วก็เหมือนแบบเออทัวร์เชียงตุงเงี้ยมาหลอกไปเขาก็อาจจะโทษนะคะที่นี่อยากจะบอกก็คือจริงๆอ่ะ คนในพื้นที่อาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยก็ได้เพราะว่าจีนเทาเข้ามาเยอะมากนะคะอยู่รอบๆแนวตะเข็บชายแดนเนี้ยเกือบทุกเมืองเลยเนาะหรือนะคะถ้าคิดอีกมุมนึงคนในท้องถิ่นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างก็ได้ นะคะเพราะอะไรก็คือเอ่อทุกๆที่เนาะมันก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแล้วมิจฉาชีพมันก็แฝงตัวไปในนั้นหมดนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเชียงตุงกับเมืองปอกเนี่ยมันก็คนละเมืองกันจากเชียงตุงไปเมืองปอกเนี่ยต้องเดินทางไปประมาณสี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงค่ะแล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่าเขาไปได้ยังไงเพราะว่าถ้าจะข้ามด่านจากแม่สายมาถึงที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย เขาอนุญาตให้เที่ยวได้ถึงแค่เชียงตุงอะค่ะแต่เขา ข้ามไปเขตปกครองพิเศษได้ ก็ก็ก็ยังอันนี้อยู่หรืออาจจะเส้นใหญ่หรืออาจจะ กระเป๋าหนักหรืออะไรอันนี้ก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติมีเรื่องผิดใจกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ปิดเกตละห้ามคนเชียงตุงข้ามไปเมืองนั้นแล้วก็ห้ามทางคนทางเมืองนั้นเนี่ยข้ามมาทางเชียงตุงแล้วอย่างเงี้ยค่ะในฐานะที่ทำงานด้านการท่องเที่ยวนะคะอย่างเรื่องนี้เนาะก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ตรงที่เวลาซื้อทัวร์ค่ะเราก็ต้องเช็คบริษัททัวร์ให้ชัวร์ให้แน่ใจเนาะว่าจด เขาเรียกอะไรอะจดทะเบียนที่กรมการท่องเที่ยวไหมแล้วก็น่าเชื่อถือได้ไหมหรืออะไรนะคะแล้วก็เวลาซื้อทัวร์ค่ะไม่มีแบบไปถึงแล้วจ่ายก่อนอะแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยในวงการทัวร์ถ้าเราจะซื้อทัวร์เลยก็คือถ้าเราเช็คบริษัทว่าโอเคแล้ว confirm แล้วเนาะมันจะต้องมีการจ่ายมัดจำก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเดินทางสิบวันหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยมาจ่ายก่อนที่ใกล้จะเดินทางอีกวันสองวันก็คือต้องจ่ายราคาเต็มเลยแล้วก็การที่จะข้ามมาเที่ยวเชียงตุงเนี่ยนะคะ หนึ่ง รัฐบาลบังคับให้ใช้ไกด์ก็คือใช้บัตรประชาชนนี่แหละข้ามมาจากแม่สายข้ามมาท่าขี้เหล็กแล้วก็รัฐบาลบังคับให้ใช้ไกด์ที่มีลายเส้นถูกต้องตามกฎหมายวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วไกด์ก็จะเอาบัตรประชาชนแล้วก็รูปถ่ายเล็กๆเท่าพาสปอร์ตเนี่ยค่ะไปไปจัดการทำบัตร อี พี เดินทางไปได้ถึงแค่เชียงตุงเท่านั้นณตอนนี้ที่เมืองลาเขายังไม่เปิดเลยไม่ให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้ถึงเมืองลาเลยแล้วถ้าถึงทุกๆ gate นะคะไกด์ก็จะต้องเอาบัตร อี พี เนี่ยแจ้งเรื่องทุกด่านเลยนะคะสองก็คือถ้าเราไม่อยากใช้ไกด์เราก็ต้องขอวีซ่าจากสถานทูตเมียนมาที่ประเทศไทย เราก็สามารถข้ามมาท่องเที่ยวได้แต่เขาก็จะมีนะคะว่าให้ท่องเที่ยวได้ถึงแค่ที่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็โฮมสเตย์นะคะประเทศพม่ายังไม่มียังไม่อนุญาตให้มีโฮมสเตย์ค่ะชาวต่างชาติพักได้แค่ที่โรงแรมเท่านั้นค่ะแล้วก็บริษัททัวร์ทุกบริษัทนะคะจะไม่ใช้รถปิกอัพหรือกระบะไปรับลูกทัวร์เด็ดขาดเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อท่านไหนที่อยากมาท่องเที่ยวแล้วแบบหาข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่แบบอุ้ยไปดูข่าวแล้วอุ้ยน่ากลัวมากบ้านป่าเมืองเถื่อนมากนิสัยไม่ดีหลอกคนอื่นไปค้าขายอะไรยังไงคือมันมันก็คนละส่วนนะคะแต่นี่เชื่อว่าหลายท่านก็แยกแยะได้อยู่เนาะตรงนี้ บางท่านก็แบบโอ๊ยใครมันจะกล้าไปเที่ยวนะคะ เขาออกมาเตือนกันเป็นพื้นที่สีเหลืองสีแดงกันเกือบทั้งประเทศแล้วเธอยังพาคุณยายเธอไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอยู่ตกลงมันยังไงอะไรเดี๋ยวเรื่องนี้คลิปหน้านะคะแต่หลังจากที่ทริป Inle in Love ของนี้จบเนาะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
รายงานของ ยู เอ็น ที่ระบุว่าพื้นที่ชายแดนจีนและเมียนมาพบว่ามีการปฏิบัติการของกองกำลังติดอาวุธมากขึ้นทำให้การช่วยเหลือก็เป็นไปได้อย่างยากลำบากค่ะ และมีข้อมูลที่พบว่ามีผู้หญิงไทยจำนวนหนึ่งก็ถูกหลอกผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มให้ไปบริเวณชายแดนแล้วในที่สุดก็ถูกบังคับให้เข้าสู่การค้าประเวณี ติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานค่ะ
หน้าต่างทุกบานเป็นแบบนี้นะคะหนีออกไปไหนไม่ได้ ออกไปก็คือ โดนเขาตีอย่างเดียวเลยค่ะ หนีออกไปทางไหน
หน้าต่างที่มีรั้วรอบขอบชิดป้องกันการหลบหนีคือสภาพที่อยู่ที่ผู้เสียหายอายุ ยี่สิบ ปีคนนี้บันทึกไว้
คิดจะหนีแต่ยังไม่ทันหนีนะคะ พวกหนูก็โดน จับได้ว่าจะหนีนะคะ โดนตีแล้วก็ส่งเข้าคุกค่ะ ก็เขาขู่ให้ เซ็นสัญญาใหม่เป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ พวกหนูนะคะโดนหลอกมาจาก ติ๊กต็อก นะคะ
ผู้เสียหายคนนี้ถูกชักชวนให้ทำงานผ่านแพลตฟอร์ม TikTok เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ โดยเดินทางข้ามจากท่าขี้เหล็กไปที่เมืองป๊อก ก่อนให้ทำสัญญากับคนจีน จากนั้นมีคนมารับตัวไปที่เมืองปางซาง
อันนี้เป็นสภาพห้องนะคะ
เมื่อไปถึงให้พักรวมในห้องกับคนอื่นๆ
อันนี้เป็นตึกค่ะ ตึกนี้จะเป็นผู้ทำงาน call center
บริเวณที่เธออยู่เป็นกลุ่มทุนจีนเข้ามาลงทุนทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์
นี่เป็นตึกค่ะตึกนี้เป็นผู้ทำงาน call center
โดยด้านนอกมีกลุ่มคนคอยเฝ้า ส่วนงานที่คุยในเบื้องต้นเธอให้ข้อมูลว่าไม่เป็นไปตามที่ตกลงและถูกบังคับให้ขายบริการ พร้อมแจ้งว่ามีค่าเดินทางเกือบ สองแสน บาท และขู่ว่าถ้าต้องการกลับให้หาเงินมาไถ่ตัวเกือบ สาม ล้านบาท
ข้างบนก็จะมีหนามเป็นรั้วค่ะ รั้วเหล็ก
จากนั้นเธอถูกย้ายไปอีกที่เพื่อทำงานในลักษณะเดียวกัน
ส่วนนี้คือด้านหลังห้องนะคะ
โดยที่ใหม่ก็ไม่มีช่องทางให้เธอสามารถหลบหนีได้
อันนี้คือประตูทางออกค่ะ แล้วก็จะมีประตูอีก ข้างนอกอีกหนึ่งชั้น แล้วก็มีประตูใหญ่ที่จะถึงถนนอีกหนึ่งชั้นค่ะ แล้วก็
น้องๆก็คือถูกหลอกไปอ่ะค้าประเวณีให้กับพวก call center จีนพวกนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมาก น่าเห็นใจมากๆค่ะ แล้วไม่มีวันหยุดด้วย วันหนึ่งก็รับแขกประมาณวันละเกือบสิบคนนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันจะมากน้อยยังไง เขาก็ไม่ให้หยุด แล้วก็ไม่เคยได้รับรายได้หรือว่าเงินจากตรงนั้นเลยนะคะ ก็อ้างว่าใช้หนี้บ้างอะไรบ้าง
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีกองกำลังติดอาวุธและเข้าถึงยาก เครือข่ายภาคประชาสังคมของไทยพยายามติดต่อกองทัพสหรัฐว้าขณะที่กำลังปราบปรามกลุ่มทุนจีนในพื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน คนเพื่อขอความช่วยเหลือกองทัพสหรัฐว้าเข้าช่วยเหลือและพยายามเจรจากับกลุ่มทุนจีนจนยอมปล่อยตัว จนสามารถช่วยผู้เสียหายได้รวม สี่ คน ส่งกลับเครือข่ายทำงานด้านค้ามนุษย์ถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัย หญิงไทยทั้งสามคนนี้ถูกคุมตัวในศาลเมืองแพรกประเทศเมียนมาจากการถูกหลอกให้ไปทำงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนจีน ทั้งสามคนถูกหลอกให้ทำงานที่เมืองวาย จากนั้นไม่นานตำรวจเมืองป๊อกเข้าช่วยเหลือ และได้รับเอกสาร อี ที ดี ซึ่งเป็นเอกสารเดินทางกลับประเทศแบบฉุกเฉินจากสถานทูต แต่ระหว่างที่รอเกือบหนึ่งเดือน ยังไม่มีการประสานกลับจากทางไทย ทั้งสามคนจึงตัดสินใจนั่งรถแท็กซี่มาทางท่าขี้เหล็ก แต่ถูกคนขับรถทำร้ายร่างกายและเรียกค่าไถ่
เขาก็ถูกแท็กซี่เนี่ยกรรโชกทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะคะ น้องๆก็ต่อสู้แล้วก็หนีเข้าไปในป่าไปหลบอยู่ในกอไผ่อะค่ะ อยู่อยู่ในป่าอย่างนั้นอะประมาณเข้าไปประมาณสามชั่วโมง หลังจากนั้นพอคิดว่าปลอดภัยแล้วเนี่ยเขาก็ออกมานะคะ ก็มีชาวบ้านช่วยเขาพาไปส่งสถานีตำรวจ แต่ครั้งนี้น้องๆไม่ได้โชคดีค่ะ เพราะว่าที่สถานีตำรวจเนี่ยเขาก็จับน้องเอ่อคุมขังไว้เนาะ แล้วทางมันก็มีเจ้าหน้าที่ทางศาลเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศาลติดต่อมานะคะ บอกว่าน้องๆอ่ะ ถ้าอยากจะให้น้องๆแบบได้รับการส่งตัวกลับอย่างปลอดภัยให้จ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาคนละห้าหมื่นบาท
ล่าสุดเครือข่ายประสานทนายเมียนมาให้ช่วยเหลือในกระบวนการส่งตัวกลับ ทั้งสามคนถูกกระทำซ้ำต่อเนื่อง ตั้งแต่ถูกหลอกเข้ามาทำงาน ระหว่างที่หนีถูกแท็กซี่ทำร้ายร่างกายและเรียกค่าไถ่ รวมถึงต้องอยู่ในห้องคุมขังที่ศาลเมืองแพร่นานกว่า สาม เดือน เพื่อรอศาลตัดสินว่าจะถูกจำคุกต่ออีก หก เดือนในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองหรือไม่
ถูกขังไปฟรีๆแล้วสามเดือน แล้วยังจะอาจจะถูกพิพากษาให้จำคุกหกเดือน เพราะเข้าเมืองผิดกฎหมาย โดยไม่พิจารณาถึงที่มาที่ไปของน้องเลยว่าน้องเป็นเหยื่อหรือเปล่า น้องถูกกระทำหรือเปล่า เกือบจะถูกกระทำโดยกฎหมายซ้ำอีกรอบนึง สามต่อ ทั้งหมดเนี้ย ถ้าหากว่าญาติไม่ประสานมาให้เรารับรู้ น้องก็อาจจะโดนจำคุกไปแล้วก็ได้
พื้นที่ชายแดนเมียนมาจีนหลายแห่งมีรายงานจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี พบเป็นฐานปฏิบัติการองค์กรอาชญากรรมที่ยากต่อการเข้าถึง โดยเฉพาะเมืองเล่าก่ายหรือที่รู้จักกันว่าโกกั้ง ในขณะนี้มีผู้หญิงไทยถูกชวนให้ไปทำงานจำนวนมาก โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok เมื่อไปถึงพบงานไม่ตรงตามปก และกลายเป็นหนี้หลายแสนบาทจากค่าเดินทาง บางคนถูกร่วมขบวนการคอลเซ็นเตอร์ บางคนถูกบังคับให้ค้าประเวณี และถูกทำร้ายร่างกาย ขณะที่การช่วยเหลือเป็นไปได้ยาก เพราะบริเวณนั้นเป็นกองกำลังติดอาวุธ เกี่ยวข้องกับยาเสพติด กลุ่มทุนจีน และค้ามนุษย์ เป็นแดนสนธยาที่ยากต่อการเข้าถึง ขณะที่กฎหมายระหว่างประเทศยังไม่มีข้อกฎหมายที่ชัดเจนในการปราบปรามเรื่องนี้ นริศรา คินิมาน ไทย พี บี เอส รายงาน
ก็ ถูกหลอกมาก็เยอะนะคะแล้วก็มีส่วนน้อยนะคะอันนี้คือส่วนน้อยนะคะไม่ไม่ได้พูดถึงทั้งหมดเนาะ ที่ไปเห็นในแพลตฟอร์มที่เขาแบบเอองานดีเงินดีงานสบาย แล้วก็เหมือนมาเนี่ยค่ะเพราะว่ามีมีน้องคนลาวสองคนแล้วก็มีคนไทยอีกสามคนนะคะก็ติดต่อสอบถามนี้มาเหมือนกันว่าอยากจะให้ช่วยหารถนะคะจากท่าขี้เหล็กเนี่ยไปเมืองปอกนะคะนี่บอกนี่ไม่รู้นี่นี่จัดให้ไม่ได้เพราะว่าเมืองปอกเนี่ย ส่วนตัวนี้เองนี่ยังไม่เคยไปถึงเลยนะคะและนี่ก็ไม่ได้จัดการรถหรือทำให้เนาะเขาก็มาถามเหมือนสอบถามข้อมูลค่ะว่าไปปลอดภัยไหมหรือนั่งเครื่องมาลงจากเมืองย่างกุ้งจากย่างกุ้งแล้วก็ต่อรถไปเล่าไก่ได้ไหมเนี่ยค่ะนี่ก็บอกว่านี่ไม่ทราบเพราะนี่ก็ไม่เคยไปถึงเล่าไก่ หรือเมืองปอกที่เป็นเขตปกครองพิเศษเลยนี่ก็แจ้งเขาไปอย่างนั้นนะคะ คืองานสบายงานดีเงินดีที่แบบได้เงินเยอะๆแล้วเป็นงานสบายไม่มีค่ะ ถ้ามีคนในประเทศเราจะหนีไปทำงานประเทศไทยประเทศสิงคโปร์หรือบรูไนกันทำไมใช่ไหมคะฉะนั้นก็อยากจะให้ระวังกันเนาะเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันแฝงตัวมันเนียนไปทุกวงการเลยนะคะ ก็ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆก็แล้วกันเนาะ ประเทศไทยยังยังโอเคอยู่เนาะแต่อย่างประเทศเราเนี่ยเราก็ต้องต้องนั่นแหละนะคะโอเคไม่พูดแล้วเนาะก็คลิปนี้นะคะก็ลาแล้วนะคะท่านไหนมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ